สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้แอดมินก็จะมารีวิวแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งาน Ledger Nano S ก็ถือว่าเป็น Hardware Wallet รุ่นเริ่มต้นยอดนิยมนะครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่า Hardware wallet คืออะไรทำไมนะครับผู้ที่เริ่มเข้ามาเทรดคริปโตเนี่ยควรจะมี Hardware wallet เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Siam BC ผู้นำเข้า Hardware wallet อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ที่ส่งเจ้า Ledger Nano S มาให้รีวิวนะครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อ Hardware Wallet หลากหลายยี่ห้อชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Trezor Ledger Cool Wallet นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายยี่ห้อ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ Hardware Wallet คืออะไร Hardware Wallet เป็นอุปกรณ์ที่จัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบออฟไลน์ ช่วยยกระดับความปลอดภัยสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล ก็เหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่วางแผนลงทุนในระยะยาว หรือใครนะครับที่เริ่มมีสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น มูลค่าสูงขึ้น ก็ควรจะพิจารณามีไว้ครอบครองสักอันหนึ่ง ทำไมต้องมี Hardware Wallet โดยปกติแล้วนะครับ หากเราใช้บริการซื้อขายเหรียญดิจิทัลต่างๆ ผ่าน Exchange ไม่ว่าจะเป็น Binance Bitkub Bitazza นะครับ หรือว่า Exchange อื่นๆ เหรียญที่ถูกซื้อมานะครับ ก็จะถูกจัดเก็บใน Software Wallet ซึ่ง private key นะครับ ที่เปรียบเสมือนลายเซ็นของเราเนี่ย ก็จะถูกจัดเก็บใน Exchange เช่นเดียวกัน ข้อดีนะครับ ก็สะดวกนะครับ และง่ายในการซื้อขาย ซึ่งกระเป๋าเหล่านี้เนี่ย ก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Hot Wallet ทีนี้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความปลอดภัย ไม่อยากที่จะนำ private key ของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่อื่น และไม่อยากให้กระเป๋าของเรานะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา ก็จะเลือกใช้ Hardware Wallet นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยจากการถูกโจรกรรม จากการถูกแฮ็กนะครับ ซึ่งกระเป๋าเหล่านี้เนี่ยจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cool Wallet ซึ่งแน่นอนว่าการมี Hardware Wallet นะครับที่ทำธุรกรรมบน Smart Contract เนี่ยก็เปรียบเสมือนมีเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้ก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ เจ้า Ledger Nano S เป็น Hardware Wallet รุ่นแรกสุดนะครับที่ถูกปล่อยออกมาโดยบริษัท Ledger ขนาดเล็กกระทัดรัด ลักษณะก็จะเหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับในรูป ราคาเป็นมิตรภาพนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้น ในด้านความปลอดภัยก็หายห่วงนะครับ ได้รับ Security Certification EAL 5 Plus นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นความปลอดภัยระดับเกือบสูงที่สุดนะครับที่ใช้ใน Hardware Wallet อีกทั้งยังสามารถจัดเก็บสกุลเงินได้มากกว่า 1,000 สกุล แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดนะครับในเรื่องหน่วยความจำ โดยสามารถรองรับแอปพลิเคชันนะครับ หรือรองรับกระเป๋าได้เพียงแค่ 18 กระเป๋าต่อ 1 Ledger Nano S เท่านั้นนะครับ และในเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อที่ยังไม่มีช่องเชื่อมต่อทั้ง Bluetooth แล้วก็ USB-C นะครับ อาจจะมีปัญหากับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ที่จะนำมาเชื่อมต่อกับเจ้า Ledger Nano S นี้นะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับก็ได้นำไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็ออกเจ้า Ledger Nano X ออกมานะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้ด้วยบลูทูธแล้วก็เพิ่มความจุเข้าไปนะครับ สามารถรองรับได้ถึง 100 กระเป๋า แต่ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงขึ้นนะครับ เกือบๆ 3 เท่า สรุปนะครับสำหรับข้อดีของเจ้า Ledger Nano S นะครับ แน่นอนว่าจะช่วยเรื่องความปลอดภัยให้กับทรัพย์สินดิจิทัลของเรา ข้อ 2 ก็คือขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวกเหมือนแฟลชไดรฟ์ข้อ 3 คือราคาไม่แรงมากนะครับ ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้น ข้อสุดท้ายนะครับก็คือรองรับสกุลเงินแล้วก็โปรโตคอลต่างๆ เกือบทุกชนิดในตลาด ส่วนข้อเสียนะครับหรือข้อจำกัดก็มีอยู่บ้างนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องความจุที่ทำให้เก็บเหรียญได้น้อย ข้อ2นะครับแน่นอนว่าความปลอดภัยเนี่ยแลกมาด้วยความสะดวกสบายที่น้อยลงนะครับอย่างไรเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดู เดี๋ยวเรามา unbox Ledger Nano S กันเลย ตัวกล่องก็ถูกซีลมาด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองตรวจสอบดูว่าไม่เคยถูกงัดแงะ หรือถูกแกะมาก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะมีคำอธิบายคร่าวๆนะครับ พร้อมกับ serial number ก็ทำการแกะนะครับ เปิดออกมาก็จะมีกระดาษข้อความต้อนรับนะครับ แล้วก็เจ้า Ledger Nano S อย่างที่บอกไปนะครับว่าลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ Flash Drive ยี่ห้อ Kingston นะครับ ประมาณนั้นเลย ด้านหลังก็จะมีข้อความลาตินนะครับ เขียนไว้ว่า Virex in numeris นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย ซึ่งแปลว่าความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกับจำนวน ก็ถือว่าเป็น quote ของ Ledger Nano S แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ สายคล้องคลอ Micro USB ที่ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ สุดท้ายนะครับก็เป็นกระดาษจด Seed Phrase หรือ Recovery Phrase จะเป็นกระดาษจดคำภาษาอังกฤษทั้ง 24 คำนะครับ ก็จะใช้ในการกู้ Ledger Nano S นะครับ ในกรณีที่เราทำหาย ก็แนะนำให้จดใส่กระดาษนะครับ เพราะว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว วิธีการติดตั้ง Ledger Nano S อันดับแรกนะครับ เราก็นำสาย Micro USB ที่อยู่ในกล่องนะครับ มาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีข้อความขึ้นในเจ้า Ledger Nano S นะครับ เป็นข้อความต้อนรับ โดยปุ่มซ้ายนะครับจะเป็นการกดเลื่อนซ้าย ปุ่มขวาจะเลื่อนขวานะครับ ถ้ากด 2 ปุ่มพร้อมกันเนี่ยจะเป็นการกดตกลง กดเลื่อนไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ จนถึง Set up as new device กด 2 ปุ่มพร้อมกันนะครับ เป็นการตกลง ก็จะมีให้ตั้งพินนะครับ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 4-8 รหัส หลังจากตั้งพินเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี Seed Phrase นะครับ หรือว่า Recovery Phrase ให้เราจดนะครับ ทั้ง 24 คำ เป็นคำที่สุ่มมานะครับ เป็นคำภาษาอังกฤษ ก็กดเลื่อนไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นกดตกลง ก็มีคำแรกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ คำที่ 2 ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแนะนำให้จดลงในกระดาษที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการจดนะครับทั้ง 24 คำ เมื่อจดครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นการกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยไล่ตั้งแต่คำแรก เราก็นำคำที่เราจดไว้นะครับมาใส่ ก็จะเป็นการเลือกคำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้ง 24 คำ แล้วก็กดตกลงนะครับ เป็นการยืนยันอีกหนึ่งครั้ง พอครบแล้วนะครับ ก็เขียนว่า all set นะครับ ก็จะมีคำเตือนนะครับว่าให้เราเก็บในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะ recovery phrase กดตกลง เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ install app นะครับ เราก็ต้องทำการดาวน์โหลด Ledger Live ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลด Ledger Live กันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ www.ledger.com หลังจากนั้นนะครับ กดเลือกที่ App and Services กดดาวน์โหลด ก็จะมีให้ดาวน์โหลดทั้ง Desktop และก็ Mobile นะครับ กดเลือกที่ Desktop กดดาวน์โหลด ก็จะมีให้เลือกทั้ง Windows Mac แล้วก็ Linux นะครับ สำหรับเครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น Mac ก็กด Mac App ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับทำการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นนะครับก็เข้ามาที่ Manager ทำการกดตกลงนะครับที่ Ledger Nano S ของเรา อันดับแรกทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ Ledger Nano S ก่อนนะครับ เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ I have my recovery phrase ก็คือเป็น 24 คำที่เราจดเอาไว้นะครับ กด continue ก็จะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ Ledger Nano S ของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดตกลงที่ตัว Ledger Nano S ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเรา ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 1 นาทีนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดตกลง ก็จะมีการให้ใส่ PIN นะครับ ก็ใส่ PIN เรียบร้อยแล้วนะครับ กด install app กด allow อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเฟิร์มแวร์ที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการลงแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าของเราเนี่ยนะครับ ว่าเราจะใช้ chain ไหนบ้างนะครับ ก็มีทั้ง Bitcoin Ethereum BNB XRP Avalanche นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอลองเป็น Bitcoin ก่อนนะครับ กด install จะเห็นได้ว่า capacity นะครับของเจ้า Ledger Nano S เนี่ยมีเพียงแค่ 138 กิโลไบต์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเช็คดูนะครับว่าแต่ละ wallet เนี่ยใช้ความจุเท่าไหร่นะครับ อย่างถ้าผมลง Bitcoin แล้วลง Ethereum เลยเนี่ยก็จะแทบจะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่ 76 กิโลไบต์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราลงแค่ประมาณ 2-3 wallet เนี่ยก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะลงเป็น chain หลักๆอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Ethereum นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่ผมแนะนำว่าควรจะมีติดเครื่องเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Fido U2F โดยปกติเนี่ยผมจะใช้เจ้า Ledger Nano S นะครับเป็น 2FA นะครับ ก็คือเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำธุรกรรมผ่าน Exchange อย่างเช่น Binance Bitazza FTX นะครับ Exchange ไหนที่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็จะเปิดใช้เจ้า Ledger Nano S นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน Fido U2F ในการยืนยันทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยหากไม่มี Ledger Nano S นะครับ ต่อให้เขาได้ Account ของเราไปนะครับ ได้ Password ไปเนี่ย ก็ไม่สามารถทำการโอนเหรียญได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ Fido U2F นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเพิ่มกระเป๋านะครับ Add Account เข้าไป กด Confirm กด Add Account เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการโอนเหรียญเข้านะครับ หลังจากเรา Add Account เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Receive จากนั้นนะครับก็เลือกกระเป๋านะครับที่เราต้องการโอนเข้า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น Segwit อันนี้นะครับ กด Continue กด Open App ทำการ Copy address ตรงนี้นะครับ ไปใส่ใน address ที่เราต้องการโอนออกมานะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรา สรุปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Hardware Wallet ตัวแรกตัวเริ่มต้น Ledger Nano S เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆนะครับ ทั้งในแง่ของสกุลเงินนะครับที่รองรับหลากหลาย ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็ครบถ้วนนะครับ สามารถสั่งผ่าน Siam BC นะครับ ผู้นำเข้า Hardware Wallet อย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สุดท้ายจริงๆนะครับ not your key not your coin สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มปาละคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ